อ
กูอาจจะขายแล้วออกคู่กัน แต่มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อเรื่องอนาคต
เฮ้ยหยอกนะ
เออ
หยอกหยอกหยอก
หยอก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  ผมขอเกี่ยวคุณสักหนึ่งผลงานเพลงได้หรือไม่
เฮ้ยมันรำคาญว่ะ
ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวกูตบหลังมึงเลยแม่
ขอเกี่ยวคุณสักหนึ่งผลงานเพลง
มึงก็ลองมันเคยเห็นกรอบกูเห็นตัวเอง
เอาเพลงอันนี้กันที่คุณชอบร้องเพลงคนแบบ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
นึกจะไปก็ไปสังงั้นนะทิ้งกูเลย
กลัวไหม
ขอบคุณมากครับ
เด็กไม่กลัวนะครับ
ครับผมระวังมันกัดนะลูกมันยังไม่ฉีดยานะ
ไอ้เติ้ลเด็กหลอกกับมึงยิ่งเหรอ
ขอบคุณครับ
ไปเถอะดูหน้าเถอะ เห็นไหม
อุ้ยน้องน่ารักมากเลย
เฮ้ย หน้าดูดีกว่ามึงเลยอะ
อยาก น่ารักไหม น่ารักปะน้องน่ารักไหมเออดูดูไว้เดี๋ยวก็มีเป็นของตัวเองไม่นานหรอก
กูตบ
เราก็ต้องมีเอางี้ดีกว่าขอเพลงผมขอร้องเพลงเกี้ยวคุณ
ได้
เพลงที่คุณชอบร้องเลย
เอาที่แม่แม่ชอบ
คนแบกกุ้ง
เขามีแต่คนแบกรักไอ้เวน
นั่นแหละคนแบกรักนั่นแหละ
อ๋อลอง
เดี๋ยวผมร้องท่อนหนึ่งคุณร้องท่อนหนึ่ง
เออได้กูลองได้เพลงนี้ถนัด
เอาให้เหมือนน้องนุ๊กกฤษดาเลยนะผมอยากร้องเกี้ยวแบบนั้นเผื่อผมจะดังบ้าง
บรรยากาศ
พบการเกี้ยวปรบมือดังๆสักครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
ในผลงานเพลงคนแบกรัก จากน้องเติ้ลโนอ่อนและน้องนุ่นดำดง
โอ้โห แม่รักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา คุณต่อเลย
โอ้ยไอ้บ่าว ไม่มี มา เฮ้ย ไม่รู้ แบกรักแบกรัก แบกรัก เฮ้ย โอ้ยหัว
เดี๋ยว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 
เป็ดเธอ เป็ดเธอ
เดี๋ยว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 คือ คือว่าผมว่าคีย์มันน่าจะไม่ balance กัน
ก็มันขึ้นสูงขึ้นไปขนาดนั้นแล้วกูร้องไงอะ
เหรอมันสูงไปเหรอ
โง่
ต่ำมาอีกสองลูกต่ำอีกสองลูกต่ำอีก อ่ะเสียงนี้ได้ไหมเสียงนี้ อ่ะอ่ะเสียงนี้นะอ่ะเสียงนี้นะ
ได้
เสียงนี้นะ
ความรักเกิดขึ้นครับถ้าเติ้ลจะจีบดำดง
แบกรักมานาน
โอ้โห
มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
โอ้ย วัน เฮ้อ
คุยกับใครวะ
ใคร นี่ เด็กรักแม่ ว้าย
เดี๋ยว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 คุณไม่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุณไม่คุณ ทำทำไมทำไมคีย์มันไม่ balance กันยังไงอะสูงไปยังสูงไปเหรอ
สูงว่ะ
สูงอีกเหรอ
เสียงไม่ไหวอะ
พี่ปาดีๆเอามาอีกสองลูกต่ำอีกสองลูกเลย
ไม่ได้ว่ะ
ต่ำอีกสองลูกเลยอย่าแกล้งกันดิ เออ
ต่อยากว่ะ
เออเอาเอาเอาพอดีพอดีพอดี
ลดคีย์ลงไปหกคีย์ครับเผื่อจะดีขึ้น
เออลดมาเลยอย่าเดี๋ยวน่าจะได้อันเสียงน่าจะได้ แม่รักมานาน มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
โอ้ย
เฮ้ย หายกูจะร้องเพี้ยวกับเสียงตะโพนอยู่แล้ว นี่มีต่อไม่ได้เหรอ